ครับ
ค่ะแฉนะคะ เปิดกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็บอกเลยว่าของพรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้วันศุกร์
เออ วันศุกร์
วันศุกร์นี้ศุกร์เขาเรียกว่าอะไรศุกร์สิ้นอาทิตย์
เฮ้ยเฮ้ยไอเฟยเข้ามาแล้วบอกอยากดูพี่ดีมครับ
เออนางมาแล้วเปิด
เออ เออ
คุณดีมเราพูดกันถึงว่าวัน
ไปทำอะไรคะ อุ้ยพี่แอร์สวัสดีค่ะ
พี่แอร์สวัสดีค่ะ
พี่แอร์มา มึงเป็นอะไรเอ็กโคกันทำไม
เป็นการแต่ทักทายพี่แอร์ไงล
มาด้วยกันไหมคะ พี่แอร์บอกลูกๆ สวัสดีค่ะแม่แม่
ูกๆพี่แอร์สวัสดีค่ะ แสงส้มมากเลย
สวัสดีค่ะ แสงจะส้มนิดนึง
เพราะว่า
วันนี้ถามว่ามาทำอะไรเราอยู่กันนะคะ ที่แฉนะคะ เดี๋ยวเราจะ Live แฉกันนะ ทุกคนไปดูกันด้วยนะ บอกเลยว่า
ซึ่งจะเอ่อจะเริ่มประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะทุกคนก็มาเจอกันได้
ใช่ ใครอยากรู้เรื่องดีมวันนี้เดี๋ยวได้รู้แน่เพราะพี่มดดำดี
เรื่องดีมีเรื่องอะไรให้รู้แบบมึงจะทำร้ายอะไร
อาจจะเป็นแบบชีวิตสมัยแบบว่าเออเด็กๆ
เด
หรือว่าเป็นเรื่องของนัตตี้ มีเรื่องอะไรอีกไหมนัตตี้
ไม่มีเลยค่ะ เป็นคนบริสุทธิ์
คุณพอง กล้าพูด
ก็คือวันนี้เราจะ Live
สวัสดีค่ะ อ่ะขอนั่งนิดนะคะ
อุ้ยมึงแจ้งข่าวทุกคนหน่อยวันศุกร์นี้เราจะทำอะไรกันวันศุกร์อ่ะ
เอ้ย ทุกคน
ศุกร์นี้นะคะเราจะ Live แบบนั่งชิลผับบาร์รีสอร์ทนี
ขอ
เออ
่
คืองี้มีคนหลายคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย เราเราร้องเพลงกันได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีอาภูมิพัฒน์
เฮ้
ฮัลโหลอาภูมิพัฒน์คนบริสุทธิ์
ย คนบริใครบอกว่าคนบริสุทธิ์
อาพิมพ์มาหามึงว่าคนบริสุทธิ์อาอย่า
อัพบอก
อย่าคุยอย่าคุยกันเยอะอย่าคุยกันเยอะ
ว่างั้นงี้
อัพรู้ไหมว่านัตตี้เจออะไรบ้าง
อา อารู้ไหม
อัพรู้หรือเปล่า
มันรู้แหละมันรู้มัน
ชีวิตของตี้อ่ะ
รู้หรือเปล่าอัพ
รู้
ไม่สงบอีกต่อไปขอใช้คำนี้
ไม่เป็นไร
แต่ว่า
คนที่รักอัพ
ไม่เป็นไรเราเป็นพี่น้องรักกันอยู่แล
เอ้ยเราเป็นพี่น้องกันเรารักกั้น
ว
น่ารักค่ะเราสวัสดี อยากรู้ ความลับนายหญิงน้อยเลย
อัพรู้ความลับแล้ว
อยากรู้ความลับนายหญิงน้อยเลยเห็น
ไหนมีความลับอะไรบ้าง
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ
นายหญิงน้อยมึง
มึงคือนายหญิงน้อย
อ๋อ
มึงคือนายหญิงน้อย เอาอีเยี่ยที่งงอีก
กูนายหญิงนี่อดีตย้อยไอ้นี่คือ อันนี้คือบ้านบ้านข้างๆนายหญิงใหญ่เหรอ
ไม่ใช่เขามีชื่อ
ใช
ไม่ใช่
ใช่
่ใช่
มันคือนายหญิงใหญ่เหรอ
ใช่
หญิงใหญ่เอ
หญิงใหญ่หญิงแล้วก็หญิงน้อยแป๊บนึงไม่ได้พูดเรื่องวันที่ยี่สิบสี่
อ หญิงน้อย
วันวันวันศุกร์นี้นะคะทุกคน
สิ
คือรู้ว่าทุกคนอะปกติแบบ คืนวันศุกร์ก็จะออกไปเที่ยวกันไปแบบเฮฮาฟังเพลง
ใช่
ศุกร์สิ้นเดือนอะเนาะ
แต่ว่า
อืม
เราก็ต้องนิดนึง
แต่ช่วงเนี้ยมันไม่ได้ไงเพราะมันโค
แต่ว่า
ใช่
วิด
เออ
แต่ไม่เป็นไรเพราะอะไรเราจะสามารถเปิดกันที่ at home ได้
ที่
เฮ้ย
เป็นแบบเรามา
Facebook ก้อย ก้อยเว้นวรรคนัตตี้เว้นวรรคดรีมค่ะ
ถูกต้องคือเราจะมาปลดปล่อยอ่ะบอกไป
อันนี้เรื่องจริง อันนี้ขอพูดก่อนเลยว่าพวกเราอะปกติศุกร์สิ้นเดือนพวกเราก็ออกเหมือนกันแต่นี้เราออกกันไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเรามาปาร์ตี้ออนไลน์กันไหม
ใช่
อืม
อันนี้พูดจริงช่วยมีใครมาเป็นสปอนเซอร์สปอนเซอร์คือเหงา
ถูกต้องไม่มีไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
ไม่มี ไม่มีลูกค้านะคะ ก็
เออ
ทุกคนเข้ามาสนุกด้วยกัน
คือเรา สนุกในที่นี้คือมีอะไร
เออ
มีเพลงมีดนตรี
ก็คือ ถูกต้อง
คุณคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมาเที่ยวเลยแหละอ่ะเอา
เออก็คือ
เออเหมือนมาเที่ยว
ทางบ้านจะเป็นโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะอะไรไป
อ่าอ่าอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยคือคุณโต๊ะเนวดายโต๊ะคุณเนวดายเก้าห้าเก้า
บอกว่าพี่ก้อยสวยน่ารักนี้โต๊ะนี้ขอบคุณมากค่ะโต๊ะหนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอ เออขอขอเพลงได้ขอเพลงได
อ่าคุณโต๊ะสองนะคะไอเอ่อฟันมิวสิเชียนบอกว่าอาภูพัฒน์มาแล้วกูว่ามึงต้องเออลงไปข้างล่างซึ่งอุ๊ย
้ อ๋อขอโทษค่ะขอโทษอุ้ย มีบุรีฝนตกค่ะ
มีนบุรีฝนตก
ไม่
อุ้ยอัพส่งอันนี้มา
อ่ะพวกมึงส่งกลับไปให้หมดเลยกูมือด้วนอยู่ตอนนี้
อ่ะพี่ส่งให้หนึ่งร้อยดวงพี่รักน้องจ้ะ
อาร์
มีคนพิมพ์มาว่าเรารักกันจะตาย
น้องแบงค์เนี่ยพูดว่าเรารักกันจะตายจริงค่ะเรารักกันจะตายค่ะ
จริงเรารักกันจะตาย
แต่ว่าต้องเล่าก่อนนะคะทุกคน
มีฝนตก
ว่าวันศุกร์นี้อ่ะคนเสียงเพลงที่จะมาคือจะมาจากพวกเราสามคนถ้าจะคาดหวังความ
เออ
เฮ้ยแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะร้องเพลงกันเหรอ
เพราะ
เออ
ทำเหมือนไม่รู้
เอาเอาจริงๆก็คือทุกคนแบบอยากแบบปาร์ตี้แบบแบบว่าปาร์ตี้อ่ะสามคนมันไม่หนุกก็เลยอยากชวนทุกคนมาปาร์ตี้ออนไลน์ด้วยกันเฮฮาเมาส์มอยอะไรก็ได้
ไม่รู้ ปาร์ตี้ด้วย ถามว่าคนอยากฟังเราร้องเพลงไหม
เราลอง
ก็อาจจะไม่แต่อยากร้อง
เราลองแบบซ้อมไหมคือให้เขาขอเพลงมา
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยซ้อมออเดิร์ฟได้ใครก็ได้ขอเพลงมาสักเพลงเฮ้ยแป๊บนึงมีคนพิมพ์อะไรมาสักอย่างอะตะกี้
เออออเดิร์ฟไง ขึ้นไปขึ้นไป
นี่พี่พี่แอร์บอกว่าพี่แอร์นั่งดูไปก็ขำไป
พี่แอร์พี่แอ ร์
support พวกหนูมาก
พี่แอร์มาพี่แอร์มามาด้วยกันไหมคะขอเพลงนี่ไงขอเพลง
พี่แอมมาละ
นี่นี่นี่มีคนบอกโต๊ะแปดโต๊ะแปดขอโต๊ะหน้าค่ะ
ได้ไหม โต๊ะหน้าเวทีมีคนจองจองเหรอคะ
สวัสดีค่ะมีคน booking แล้วขอโต๊ะหน้าเวทีขอโต๊ะหน้าค่ะน่ารักม
book มีคน booking แล้วนะคะมีคน booking โต๊ะหน้าแล้ว
นี่จะเป็นร้านร้านเครื่องดื่มร้านสนุกสนานที่ไม่มีจำกัดโต๊ะนะคะคือมาได้กี่คนก็รับได้หมดค่ะ
าก เออ ใช่ ถูกต้องแล้วก็คือแบบเป็นชาวอะไรก็ได้นี่
ถูกต้องแล้ว
Can you see me I see you เสียง
มาสนุกด้วย กัน
อ๋อเราจะมีอันนี้ด้วยที่เราอยากมีชื่อด้อมอ่ะ
เฮ้ยทุกคนแป๊บนึง
อ๋อ
นิสัยรวยอ่าสมมติว่าเพลงที่ขอคือเพลงนิสัยรวย
เพลงด้วย
เขาเขียนมาจริงๆเสียงเป็นสับสียาอัน
อ่ะอ่ะ อ่ะเธอร้องเธอร้องหนึ่ง
เอามึงเอาเธอร้องสิเพราะว่าเพลงเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็น support
ฉันรู้สึกว่าฉันจะเสียงเสียงเลวอะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม อาชีหน้าตาดี
นี่เราก็จะ
ชี้ชอบนิสัยรวยชี้ชอบนิสัย
ไม่แต่ต้อง
แต่บอกก่อนว่าวันจริงนะคะเราไม่ใช่ร้องสดๆอย่างนี้ก็จะคนอาจจะงงว่ามันสนุกได้ยังไงเรามีนักดนตรี
รวย
มีนักดนตรีมาคือร้องจริงจังเลย
เออ เอ
ร้องจริงจัง
เพราะไม่เพราะอีกเรื่องหนึ่งแต่ร้องจริงจังแน่นอน
อ
ไม่แต่สนุก
นี่นี่นี่อันนี้มีมากขอตรงบาร์มาคนเดียวเหงาเหงาครับเอ้
เอ้
ย
ยอะไรอย่างงี้ก็มาเล่น
ยืนตรงไหนอะยืนตรงไหน
โต๊ะคุณคนนี้สุด
ได
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปช้นเป็นเพื่อนนะคะ
ยอด
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยที่เราเมามอยกันอยู่เนี่ยอีกประมาณสิบห้านาทีเราจะไปไปแฉกันนะ
ไปไลฟ์แฉนะคะ
โอ๊ยขอ
ใช่
คือก่อนก่อนจะไป
อนุญาต
นั่งถือละ
เจอกันที่คืนวันศุกร์ก็คือเจอกันคืนนี้ก่อน
วันนี้ก่อนบอก
ใช่แล้ว
สิบห้านาทีหลัง
ก็คือเมาทุกเรื่องของเราเมาเมาเรื่องผิวเมาเรื่องความเขาเรียกว่าอะไรความรักความสวยความงาม
ความสวยความงามความรักด้วย
เอาจริงเห็นความสวยอย่างนี้เรามีเคล็ดลับกันอยู่เดี๋ยวเราจะบอกวันนี้ด้วยเออ
เอ
เปิดไฟให้ผิว
เออ
อปัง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 
ดอมนัตตี้สาวหมวยแซ่บนี่
เออสาวมวยแซ่
ตื่นเต้นแล้วหาชุดรอ
บ เลิศ
เฮ้ย
ทุกคนจริง
เฮ้ยหาชุด
หาชุดเลยมาก
เก่งมาก โอเค ทุกคนเอางี้นะ ด้วยความที่เราออกไปไหนไม่ได้ แล้วเราก็จะเป็นปาร์ตี้ด้วยการคิดซะว่าเราอยู่ในแบบ pub and restaurant เดียวกัน
ใช่แต่งตัวออกวันศุกร์ศุกร์ศุกร์เขาเรียกอะไรศุกร์
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
แต่งยังไงให้คนมอง
เออแต่ง
ปกติมันก็แต่งประมาณนี้ปะ
ฉันจะฉัน
อย่างเงี้ยชอบแต่งโป๊
เออก็ชอบแต่งตัวโป๊อะ
แหม
แหมแหมอะไรแหมอะไร
แหม แหมจริง
ไม่ต้องบอกว่าธีมคือแต่งยังไงให้โต๊ะข้างๆหันมามองเรา
เฮ้
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องแต่งก็ได้นะแบบว่าเต้นแรงๆเขาก็หันมามองแล้ว
อ เต้นเฮ้ยแต่นี้ได้ โต๊ะฉึกโต๊ะฉึกฉึกโต๊ะโต๊ะฉึกโต๊ะโต๊ะฉึกฉึกอ่ะใช่ไหมนี่ทางจังหวะนี้ไหมพิมพ์ยังไง
โต๊ะ โต๊ะ
แม่มาค่ะ เออ
แต่ว่านั่นแหละจะบอกว่าชื่อเราจะอยากบอกให้เขาชื่อชื่อชื่อ
อ๋อคืองี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ทุกคนคือวีเนี่ยเขาก็มีชื่อด้อมเขาใช่ป่ะอย่าใช้คำว่าด้อมเป็นเหมือนแบบ
ชื่ออะไรเป็น water water
อ๋อ water
เออ มีแฟนคลับวอเตอร์ใช่ป่ะ
เป็นชื่อแก๊งเราเอางี้ดีกว่าชื่อแก๊งเรา
ชื่อแก๊งเพื่อที่เราจะได้เรียกทุกคนได้แบบว่าสาแก่ใจอยากเรียกบ้าง
หมาย เราอยาก หมายถึงเราสามคน
เราสั่งคนคืออย่างนี้ FC ขาหื่นเราก็รู้สึกว่า support เราแบบน่ารักมาตลอดแต่ FC ขาหื่นเราก็พูดตรงๆว่าไปเพราะยิน
ใช่น่ารักมาก เป็นแฟนคลับพี่นิกกี้
เราก็ไม่ได้เป็นขาหื่นอะเนาะเราก็แบบเฮ้ยเราขาอะไรดีวะหรือว่าเป็นทางอื่นไปเลยดี
ใช่
ทุกคน
แต่ว่า F
ไม่ต้องขา
ช่วยเสนอมาหน่อยสิ
ไม่แต่จะบอกว่า FC ขาหื่นนะสามารถมีสองชื่อได้นะ
ก็ได้แต่เป็นอะไรดี
ใช่
ใช่ถูกต้อง
คือเป็นชื่อขาหื่นและเป็นชื่อเราด้วยได้
เออ
แต่จะอยากให้ทุกคนมาช่วยกันคิดวันศุกร์นี้เราจะมาช่วยกันคิดนะคะ
พี่ชอบอันนี้มาก พวกพี่สวยขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ สรุปว่าพี่สวยขึ้นหรือพี่เหมือนเดิม
พี่สวยขึ้นหรือพี่เหมือน
เราต้องเคลียร์กันนะ
ไม่ คือทุกๆครั้ง
อาจิยานะลูก
ไม่ใช่ทุกๆครั้งที่เราเจอพี่อ่ะพี่สวยขึ้นทุกครั้งเลยเหมือนเดิม
หมายถึงว่าทุกครั้งอะสวย
อ๋อมันคืออย่างนี้
นี่
thank you อาจิตยาลูก
แบบนี้
พรุ่งนี้ไปไหนคะ ยังไม่ใช่พรุ่งนี้นะที่เราไลฟ์
วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่
วันศุกร์
ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ส่วนวันนี้เรากำลังจะไลฟ์
หกโมงเย็นที่ไหนคะชงเจริญนะ
โชว์เจอ
ไม่ใช่มี
จะบอก
Facebook ก้อยนัตตี้ดรีม
อ๋อเออใช่ใช่เออใช่ขอโทษขอโทษ
แล้วคน แล้วคนไปหาเรา
แล้วคนไทยใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โชว์เจริญ Facebook ก้อยเว้นวรรคนัตตี้เว้นวรรคดร
เป็น ถูกต้องเจอีกันที่เฟซใน
ม
Facebook ค่ะทุกคน
ดรีม smoke หน่อย เพลงหนึ่งสองสาม
เขาให้เต้นไม่ใช่หรอมึงเขาไม่ได้ให้ร้อง
เอาเอาเต้นหน่อยเต้นร้องด้วยได้ไหม
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม
I don't I don't smoke but I
I don't I